เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ นายสมศักดิ์ ลิ่มพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลวัดโบสถ์ เป็นประธานเปิดโครงการอบรมหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยนายสันติเพชรเนียม รองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม หัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุข นักวิชาการสาธารณสุข ร่วมพิธีเปิดดังกล่าว ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า ได้ริเริ่มโครงการพระราชดำริด้านการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อดูแลรักษาให้ประชาชนทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ซึ่งพระองค์ไม่เพียงแต่ก่อตั้งโครงการเพื่อคอยช่วยเหลือราษฎรเท่านั้น แต่ยังทรงมีพระราชดำริก่อตั้งโครงการที่สามารถทำให้ประชาชนพึ่งพิงตนเองได้อย่างยั่งยืนในด้านของสาธารณสุข เช่นการจัดตั้งโครงการอบรมหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์ เพราะทรงเห็นว่าความเจ็บป่วยของราษฎรเกิดจากการไม่ได้รับการรักษาพยาบาลอย่างถูกต้อง และการบริโภคอาหารไม่ถูกสุขลักษณะ รวมถึงมาหมู่บ้านเป็นพื้นที่ห่างไกลจากสถานบริการ โดยโครงการนี้จะทำหน้าที่คัดเลือกคนในหมู่บ้าน ให้มารับการฝึกอบรมการรักษาพยาบาลเบื้องต้น และการรักษาโรคอย่างง่าย เพื่อให้สามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมหมู่บ้านของตนเองได้ โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลวัดโบสถ์จึงได้จัดทำโครงการอบรมหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความรู้และทักษะอาสาสมัครหมอหมู่บ้าน ในการดูแลสุขภาพ คัดกรองโรค และรักษาพยาบาลเบื้องต้น และเพื่อให้หมู่บ้านมีจุดบริการสุขภาพคัดกรองโรค และรักษาพยาบาลเบื้องต้นแก่ประชาชน หมู่บ้าน ตลอดจนสามารถพัฒนาเป็นหมู่บ้านพึ่งพาตนเองทางสุขภาพได้อย่างยั่งยืน โดยวิทยากรได้แก่นายจรูญ มีอุดร นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการโรงพยาบาลวัดโบสถ์ และนางอรพินกันไทย พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลวัดโบสถ์
กับผมรู้สึกเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ที่ปัญหาด้านสุขภาพอนามัยของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล และมีอุปสรรคที่ระบบปกติอยากจะดูแลได้ทั่วถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประชาชนยังขาดความรู้ในการดูแลรักษาตนเอง สำหรับการอบรมหมอหมู่บ้าน จะช่วยให้ประชาชนมีความรู้เกี่ยวกับการป้องกัน รู้จักวิธีรักษาพยาบาลแบบปัจจุบัน ดังนั้น การอบรมโครงการหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์ ซึ่งเป็นโครงซึ่งเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริ จะทำให้ผู้เข้าการอบรมได้รับความรู้ที่ถูกต้อง